สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะออนเซวีจะพาเพื่อนๆเข้ามาเล่นเกมนี้กัน Counter Side นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองเล่นก่อนเปิดตัว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดในลักษณะของเวอร์ชันทดลองนี่นะคะ เข้ามาลองเล่นกันได้เลย และถ้าเล่นแล้วเป็นยังไงเนี่ย ส่ง feedback ไปให้ทีมงานเขาด้วยนะคะ การทดลองเล่นของเกมนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 นะคะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมนี้พร้อมๆกัน
우리들이 꽤 밀 렸어.
ในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวนะ แล้วก็ลองเล่นนะคะ เกมนี้อาจจะแบบว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับระบบเกมนะคะ หน้า interface ก็จะมีสาวๆแบบนี้นะ เราสามารถแบบว่าจัด ตกแต่ง background ของหน้าจออันนี้ได้ด้วยนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นเกี่ยวกับปุ่มต่างๆนะคะ ของเกมนี้จะมีลักษณะของหน้าหลักนะคะ ก็จะเป็น ช่องที่เข้ามาในส่วนของ mission นะคะ ปฏิบัติการของเรา เกมนี้จะเป็นเกมแนว RPG นะคะ เราจะต้องวางแผนจัดทีมนะคะ เข้าไปสู้รบกับฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะว่าการสู้รบของเกมนี้จะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ นี่เลย mission ของเขานะคะ ก็จะมีในลักษณะของเนื้อเรื่องหลัก ปฏิบัติการจำลองเนื้อเรื่องเสริมต่างๆนะคะ ซึ่งจะสามารถเข้าไปเล่นได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเราผ่านด่านแรกๆไปแล้วเนี่ย สามารถปลดล็อกได้อีกเยอะแยะมากมายเลย ลองเข้าไปดูด่านเนื้อเรื่องกันต่อ ที่เราเล่นค้างไว้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน 2-1 การเล่นของเกมนี้นะคะ เวลาเข้าด่านไปเนี่ยก็จะคล้ายๆนะกับเกมอื่น ซึ่งจะมี นี่เลย mission ให้เราทำนะคะ จะมีลักษณะของ 3 หัวข้อ คือถ้าทำ mission ครบ 3 หัวข้อเนี่ย ก็จะได้รับ 3 ดาวไปเลย ก็จะเป็นแต้มสะสม แล้วก็ไปได้รับรางวัลรวมในของแต่ละด่านใหญ่อีกทีนึงเนอะ จะบอกลักษณะของศัตรูที่เจอในด่านนี้นะคะ แล้วก็รางวัลที่สามารถรับได้นะ ก็จะมีกล่อง มีตัวละครนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น เอกสารประเมิน ลักษณะของเกมนี้จะเป็นเหมือนกับเราจัดตั้งบริษัท แล้วก็หาหน่วยรบเข้ามา จัดการกับยานรบ แล้วก็ออกไปสู้กับศัตรูนะ แล้วก็จะมีเงินด้วยนะคะ ที่จะได้จากนี่เลย การเล่นด่านนี้ นี่เลย ก็จะเป็นลักษณะเป็นช่องๆนะคะ เขาจะย้ำเงื่อนไขการเอาชนะด่านนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็คือชนะบอสของศัตรูในด่านนี้ กำจัดพันธมิตรทั้งหมดนะคะ แล้วก็เงื่อนไขดาวก็คือชนะศัตรูโดยไม่ล่าถอย จู่โจมล่วงหน้า1ครั้งขึ้นไป แล้วก็ชนะการต่อสู้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องเอายานของเรานะคะ มายังจุดจอดกันก่อน กดที่จุดจอดเลยนะคะ จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการเล่นเกมในแมตช์นี้ นี่คือหน่วยรบของเรานะคะ ก็จะมีสมาชิกต่างๆ ซึ่งเราจะได้จากการสรรหาคนเหมือนกับแบบว่าหาพนักงานเข้ามาบริษัทนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเราต้องเรียนรู้นะ ต้องรู้รายละเอียดของแต่ละคนก่อนว่าเขามีจุดเด่นยังไงนะ จุดเด่นเนี่ยเขาก็จะบอกลักษณะตรงด้านหลังนะคะ เป็นไอคอน2อัน ตรงด้านหลังของแต่ละตัวละครเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นตามประเภท ลักษณะของเกมนี้จะมีลักษณะของการแพ้ทางชนะทางด้วยนะ ถ้าเกมอื่น RPG ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของธาตุใช่ไหมคะ ดินน้ำลมไฟ แต่เกมนี้จะเป็นลักษณะของ การต่อสู้คืออาวุธ ลักษณะของการปะทะจู่โจมการซุ่มยิงการตั้งรับการ support แล้วก็การทำลายต่างๆ แล้วก็เราจะต้องเรียนรู้ลักษณะของพนักงาน แล้วก็ในส่วนของอันข้างล่างนี่นะคะ จะเป็นส่วนของ การยิงลักษณะของภาคพื้นดินอากาศ แล้วก็หรือว่าจะ เป็นอีกลักษณะหนึ่งก็คือเขียนว่า all เนี่ยก็จะโจมตีได้ทั้งอากาศแล้วก็พื้นดินเลย <laughs> นี่เลยเดี๋ยวเราลองไปลุยด่านนี้กันเลยก็แล้วกันนะคะ
차 한 잔 마실 시간도 없네요.
เรียกยานออกมาลงที่นี่แล้วพื้นที่การลงจอดยาน เริ่มปฏิบัติการกันเลย เริ่มการปฏิบัติการเนี่ยเราจะต้องใช้ค่านี้นะคะ ผลึกสีม่วงๆ เขาเรียกว่า อีเทอร์เนียม เป็นเหมือนกับทรัพยากรที่จะใช้ขับเคลื่อนยานของเรานั่นเอง สามารถกดซื้อเพิ่มเติมได้ แต่ก็นี่เลย ตอนแรกๆเนี่ยก็จะมีมาเรื่อยๆจากการเอาชนะด่านต่างๆนะคะ แล้วก็ยานของเราเนี่ยก็จะมีนี่เลยอธิบายหลากหลายอย่างนะว่าเราจะเคลื่อนที่ไปได้ยังไง แล้วก็ อันที่ควรจะรู้ตอนต้นนะคะ ก็จะมีลักษณะของนี่ เป็นลักษณะของเหมือนกับลูกกระสุน คือถ้าลูกกระสุนหมดเนี่ยเราก็ไม่สามารถโจมตีได้ คือถ้าเราเข้าไปโจมตีกับศัตรู1ครั้งเนี่ย ในส่วนของตรงนี้มันก็จะลดลง1แต้ม แต่ตอนนี้เรามาค่อยๆขยับไปหาศัตรูกันก่อนนะคะ กดที่ยานแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า มันลักษณะมันจะคล้ายๆกับการเป็นเทิร์นนะ กดเคลื่อนไป1ที แล้วก็กดที่จบเฟส ต่อไป ศัตรูไม่โจมตีเรานะคะ เราก็กดที่ยานของเราต่อ แล้วก็เคลื่อนที่ไปหาศัตรูเลย เกิดการปะทะแล้ว เข้าด่านมาแล้วนะคะ ในลักษณะการต่อสู้เนี่ย เราจะต้องสะสมค่าพลังด้านล่างนะ สีม่วง เมื่อครบถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราสามารถเรียกนี่เลย
내 차례군.
หน่วยรบของเรานะคะ ออกมาช่วยสู้รบ อันนี้จะเป็นตัวป้องกัน แล้วก็จะมีเรียกตัวถัดๆไปออกไปได้เรื่อยๆ นี่
조무래기 들 보니
ในช่วงต้นเนี่ย อาจจะยังไม่มีระบบอัตโนมัตินะคะ เราจะต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆก่อน
잠 시
แต่ในการสุ่มครั้งแรกอะเท่าที่ถามเพื่อนๆส่วนมากนะ
어울려 드리 죠.
ก็จะมีระดับ SSR มาให้เลยนะคะ 1 ตัว นี่เราก็ได้ตัวนี้นะคะมา เอาตัว support ลงช่วย นี่ตัว support ก็จะช่วย heal นะคะ แล้วก็ช่วยขัดขวางศัตรู อ้าว ชนะแล้ว <laughs> ตัวศัตรู ด่านต้นนี่ค่อนข้างง่ายนะ คือมันเป็นในช่วงของการให้เราเรียนรู้การต่อสู้ ชนะได้ใน1นาที ชนะการต่อสู้แล้วเรียบร้อยนะคะ การต่อสู้ของเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เอาชนะศัตรูได้แล้ว ผ่านด่าน
잠 시 휴식을 갖기로 하죠. 애프터눈 블렌드가 좋겠어 요.
ก็จะได้สมบัติต่างๆนะคะ ได้นี่เลยหน่วยรบมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ได้ EXP ได้เงินนะคะ เครดิต แล้วก็เอกสารประเมิน เอกสารประเมินเนี่ยเราจะสามารถเอามาเหมือนกับว่าเพิ่มระดับของหน่วยรบของเราก็คือสมาชิก ที่ออกมาช่วยสู้ต่างๆนี่นะคะ เราจะกลับไปที่ล็อบบี้ดูดีกว่า ไปดูหมวดอื่นๆของเกมนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นอกเหนือจากหน่วยปฏิบัติการแล้วเนี่ยในหน้าหลักนะคะ เราก็ยังสามารถมาดูรายละเอียดต่างๆของหน่วยรบของเราได้นะคะ หน่วยรบของเราก็คือนี่เลย เราสมาชิกที่เราเอาไปช่วยสู้ ก็จะสามารถเพิ่มเลเวลของเขาได้นะคะ เพิ่มเหมือนกับค่าความสนิทนะคะ แต่ว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดเราแพ้นะคะ ค่าความสนิทเนี่ยก็จะลดลงด้วย เราสามารถทำสัญญาตลอดชีพอะไรกับเขาได้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนถัดไปกัน อันนี้จะเป็นหน้าของการจัดทีม ก็จะมีในส่วนของกอนเลตอีกทีนึงนะคะ ที่เราจะต้องปลดล็อกก่อน ตอนนี้ยังไม่ปลดล็อก ลองสรรหาดีไหม สรรหาหน่วยรบใหม่กันสักนิดนึงนะคะ อันนี้คือตู้แรก ที่เราจะสามารถสุ่มได้ฟรีในช่วงต้นของเกมเลยนะคะ และตอนนี้อยู่ในช่วง CBT เนี่ย เราจะสามารถสรรหาฟรีได้ 10 ครั้งทุกวันด้วยในช่วงระหว่างอีเวนต์นะคะ ซึ่งเขาจะใช้นี่เป็นสมุดสีฟ้านะคะ ใช้ในการสุ่มหา ตัว นี่นะคะ พนักงานของเรามาเพิ่มเติม แต่ละคนนี่ มาให้เลือกน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ก็จะมีหลายตู้นะคะให้เลือก แต่ละตู้เนี่ยก็ตัวหลักที่โอกาสที่จะได้ระดับ SSR เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย SSR ของเกมเนี้ยอัตราสุ่มจะอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ 3.5 นะ 3.5% ระดับ SR 15% ระดับ R 39% ระดับ N 42.5% นะคะ ก็จะเป็นทุกตู้ก็ไปดูว่าตู้ไหนเป็นตัวหลักนะ มีอะไรเป็นตัวหลักที่น่าสนใจก็เลือกเข้าไปสุ่มในตู้นั้นกันนะคะ อุ๊ย ดูท่าทางตู้นี้น่าสนใจสุด ชมรมกระต่ายขาว รับพิจารณาเป็นพิเศษ เอ้ย เอาตู้นี้ดีกว่า ไม่รู้เก่งไหม แต่ความโลลินี่เราต้องมี <laughs> อ๋อ ตู้นี้นะคะ SSR ที่อยู่หน้าตู้เลยเนี่ย ก็จะเป็นยังฮาริม อยู่ในหน่วย support นะคะ ซึ่งจะ ให้ มาช่วยฟื้นฟูเลือดให้กับทีมนะ ลองตู้นี้เลยดีกว่า มีแต่ตัวน่ารักน่ารัก ตกลง สรรหา10 ครั้งดูซิว่าเราจะมีโอกาสได้ SSR ไหมนะคะ จะเกลือไหม หรือไม่เกลือ มาดูกัน เราจะต้องดึงท้ายเครื่องบินนี้ลงมา ฟืบ สีทอง สีทองผ่องอำพัน เราน่าจะได้ตัวดีๆบ้างแล้ว โอ้ย ไม่ได้ตัวหน้าตู้นะ แต่ก็ถือว่า เป็นตัวระดับ SSR ที่ โอ้ย ดีเลยนะคะ เป็นตัวตั้งรับตัวนี้เป็นทหาร ตองโฮ ต้องเรียนรู้ลักษณะของประเภทของตัวละครอีกทีหนึ่งนะ ในการเอาลงด่านนะคะ ซึ่งคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเจ๋งอยู่ <laughs> ไม่ได้หน้าตู้แต่ก็ได้ SSR โอเคอยู่ โอเคอยู่ ไป เราไปดูในหมวดอื่นๆกันต่อนะคะ เข้าไปดูแผนที่โลกได้ มีภารกิจ นี่ ภารกิจที่รางวัลเยอะแยะมากมาย ภารกิจรายวันนะคะ ก็พวกทำการต่อสู้ ลงด่าน กี่ด่าน อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้รับรางวัลเป็น EXP นี่เลย พอ Level Up เนี่ย การเก็บค่าพลัง Ethereum เนี่ย สามารถเพิ่มมากขึ้นได้ด้วย แล้วก็นี่นะคะ รางวัลอีกเพียบ ภารกิจรายสัปดาห์อีกนะ ภารกิจความสำเร็จต่างๆ สัญลักษณ์ แล้วก็บริษัทขนาดเล็ก <laughs> รางวัลเยอะแยะมากมาย เก็บไปเลย อุ๊ย ได้ตั๋วสุ่มมาเพิ่มอีกด้วยนะคะ บริษัทขนาดเล็กนี่ก็คือเราผ่าน mission เคลียร์ด่านที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลเป็นนี่ด้วยนะ นี่ เป็นสมาชิกของเราเพิ่มเติมกดรับได้เลย อาจจะแบบว่าตัวแจกฟรีระดับไม่ได้สูงก็เอามาบวกดาวเพิ่มอะไรเพิ่ม
오피 셜 서포 트의 귀염 둥이 마스 코트?
แล้วก็ลงช่วยสู้ได้นะคะ นี่ ช่วง CBT เนี่ยจะกิจกรรมเยอะ ตอนนี้ก็มีอีกอันนี้ภารกิจพิเศษกับ CEO คนใหม่ โอ้ ได้ตั๋วสุ่มเยอะแยะเลยนะเนี่ย เยอะเลย ลองมาแวะดูร้านค้ากันบ้างนะคะ
성능은 몰라도 튼튼한 건 확실 해 요.
เอ้ย
안심하고 구입하세요.
NPC น่ารักมาก
<laughs>
อันนี้คือหน้าหลัก
돈은 많을수록 좋 잖아 요.
มาดูหน้าร้านคอสนะคะ จะมีเสบียงฟรีประจำวันให้เราด้วย
사장님 덕분 에 재고가 쌓일 날이 없 는 것 같네 요.
นี่ ได้รับเพชรได้รับคูปองนะคะ ในส่วนของต่างๆก็จะราคาประมาณนี้ ก็จะมีแพ็ครางวัล แพ็คทรัพยากร แพ็คแกนถนัด แล้วก็มีวัสดุประดิษฐ์ต่างๆนะคะ จะมีแบ่งแยกเป็นหัวข้อ เสบียงทรัพยากรฟังก์ชัน สติกเกอร์
시착도 확인할 수 있어 요.
ก็ มี skin น่ารักน่ารักขายด้วย ใช้นี่เลยเพชรเนี่ยนะคะ เป็นหน่วยในการซื้อ โอ๊ย ชุดน่ารัก ต้องมีชุดสวยๆก่อนถึงจะเอาลงสู้ได้ <laughs> แล้วก็มีในส่วน gauntlet นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราดูหน้าหลักใช่ไหม หัวข้อมันล็อกอยู่ก็จะเป็นด่านพิเศษที่จะได้เหรียญพิเศษนะคะ เอามาซื้อของต่างๆในร้านค้าพวกนี้ได้
사장님 께서 찾으 시는 상품이 많이 있답니다.
มีข้อเสนอของวันนี้ด้วย นี่เลยก็จะเป็นแพ็คนะคะของประจำวันซึ่งจะ refresh ไปเรื่อยๆทุกๆวัน มาดูในส่วนของหน้าจัดการนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นตัวเลือกต่างๆ ลักษณะของเกมของภาพ เสียง การแจ้งเตือนการจัดการบัญชีต่างๆนะคะ เราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้ ตอนนี้มีจดหมายด้วย ได้รับของรางวัลมาอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้ อีเทเรียมได้รับค่าพลัง แล้วก็ไปดูหน้าชุมชน เราสามารถจัดตั้งกลุ่มบริษัทได้ น่าจะเป็นในลักษณะของระบบกิลด์นะคะ ก็รวมทีมกับเพื่อนๆ อาจจะเป็นเหมือนกับมีเป็น partner กันอะไรอย่างนี้ มีระบบของลูกศิษย์ด้วย โอ้ จดทะเบียนธุรกิจเพิ่มสิทธิ์อาจารย์อะไรแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมไประบบเกมนี้มีค่อนข้างเยอะ แล้วก็นี่เลยมีการจัดแข่งขันอันดับด้วย ตอนนี้เลเวลกันเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ ที่1เลเวล12นะคะ ตอนนี้เรา <laughs> โอ้โห ระดับอยู่แบบรั้งท้ายมาก เพิ่งเข้ามาลองเล่นไง เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นไต่อันดับไปเรื่อยๆ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็เมื่อเราทำ mission สำเร็จนะคะ ก็จะมีรางวัลจากบริษัทขนาดเล็กเพิ่มมาอีกนะ ตัวละครก็จะมีแจกมาเรื่อยๆ
클 로디아 넬스 성무의 집행을 위해 파견되었습니다.
มีระบบ partner โรงจอดยาน
오늘부터 자비로우신 주님의 은 총 아래 사장님과 함께 할게 요.
โรงจอดยานนะคะ ในเนี้ยก็จะเป็นยานต่างๆที่เรามี แล้วก็ยานของเราเนี่ยสามารถแบ่งแยกออกเป็นหลายๆประเภทอีกเหมือนกันนะ ยานรบบุก ยานหุ้มเกราะอะไรแบบนี้อีกหลายขั้นตอนอีกหลาย <laughs> เขาเรียกว่าหลายประเภทนะ มีโกดังเก็บของของเราด้วยนะคะ ตอนนี้มีอะไรบ้าง มีสัญญาว่าจ้างอีก6ใบ แล้วก็มีหีบโทฟี่ จู่โจม แล้วลองเปิดแพ็คนี้ดูดีกว่าว่าจะได้อะไรนะคะ โอ้โห เป็นระดับ N อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าปลูกถ่ายให้พลจู่โจมยิงได้ รู้สึกว่าเราจะได้แต่ระดับ N เลย แน่นอนเพราะว่ามันเป็นกล่องแจกฟรีที่มันเป็นลักษณะแบบเบื้องต้นนะคะ น่าจะต้องซื้อที่เป็นแพ็คพิเศษอะที่เป็นระดับสูงอะจะได้ไอตัวส่วนอุปกรณ์ติดตั้งเสริมที่โหดยิ่งกว่านี้นะคะ แล้วก็สรรหาภารกิจต่างๆ มีศูนย์บัญชาการให้เราเข้าไปเหมือนกับว่าดูได้ด้วย เข้ามาดูซิจะเจอกับนี่นะคะ CEO ของเรา เราสามารถมาจัดการกับห้อง Lab Workshop แล้วก็โรงจอดยานอื่นๆได้อีกนะคะ เกมนี้ก็ประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ สามารถดาวน์โหลดเข้ามาลองเล่นกันได้ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของ Close Beta นะคะ ของแจกเยอะแยะมากมาย เราจะได้ทดลองเล่นเกมนี้ไปคร่าวๆนะคะ เบื้องต้น แล้วก็ถ้าชอบเนี่ยก็รอเล่นกันอีกทีนะ ในช่วง Open Beta กันเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย